มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังใหม่ ที่เป็นบ้านหลังแรกในชีวิต ของนักร้องสาวสวยเสียงดีมากความสามารถอย่างโบกี้ไลอ้อนนั่นเองค่ะ สำหรับโบกี้ไลอ้อน เธอเป็นสาวสวยเสียงเพราะ เรียกว่ามีตัวตนอย่างชัดเจน หลายๆคนรู้จักเธอตั้งแต่ที่เป็นโบกี้ The Voice 4 เธอเป็นคนที่ชอบเสียงเพลง จึงเรียนทางด้านดนตรี จากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล โดยผลงานชิ้นแรกมาจากเพลงเอาเลย ที่เธอทำมาส่งอาจารย์ หลังจากนั้นพี่สาวของเธอ วานวันวาน ก็มาขอซื้อเพลงนี้จากเธอ ตอนแรกเธอคิดว่ามันเป็นผลงานเล่นๆ แต่พอรู้ว่าเพลงสามารถขายและทำเงินได้ เธอจึงเก็บเพลงนี้เอาไว้ และเอาเงินที่มีมาลงทุนทำ MV อัดเพลงเอง จนค่าย What the Duck ติดต่อมา อยากให้ร่วมงานในที่สุด วันนี้เราจึงจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูของสาวเก่งคนนี้ จะสวยงามมากแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของเธอเป็นบ้านหลังแรกที่มาจากน้ำพักน้ำแรง ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันสูงสุดในชีวิต เพราะไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองมาก่อน อาศัยอยู่ในบ้านเช่าหรืออพาร์ตเมนต์กับแม่บ้าง ย้ายบ้านบ่อยมากๆ และไม่เคยมีห้องเป็นของตัวเองมาก่อนด้วย โดยเธอได้โพสต์ภาพบ้านสุดภาคภูมิใจนี้ลงบนอินสตาแกรมโบกี้ไลอ้อน พร้อมกับมีข้อความว่า ความฝันที่สูงที่สุดในชีวิต คือการได้มีบ้านเป็นของตัวเอง ได้อยู่กับครอบครัวที่อบอุ่น และได้กอดหมาในทุกวัน ถึงแม่กับพ่อจะไม่ได้อยู่กับเราอีกแล้ว อยากบอกเขาเหลือเกิน ว่าวันนี้หนูมีบ้านเป็นของตัวเองจริงๆแล้วนะ ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะทำได้ แต่หนูทำได้แล้ว เสียดายมากๆเลยที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไว้มีโอกาสเราคงได้เจอกันใหม่นะ ก่อนนอนจะต้องดูรูปบ้านแล้วนั่งร้องไห้เหมือนคนบ้า ตอนโอนบ้านก็ร้องไห้เป็นบ้าอีก รู้สึกตื้นตันใจที่เรากำลังจะได้มีบ้านแล้วจริงๆ ตั้งแต่เล็กจนโตอาศัยอยู่ในบ้านเช่า เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กับแม่บ้าง ย้ายบ้านบ่อยมากๆ และไม่เคยมีห้องเป็นของตัวเองมาก่อนเลย ตอนแม่เสียก็ต้องย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ที่เช่า ซึ่งไม่รู้จะไปอยู่ไหนเลยด้วยซ้ำไม่มีบ้านแบบคนอื่นเขา ไม่มีครอบครัว ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรเลยจริงๆ มีแค่เพลง ไม่เคยฝันว่าชีวิตนี้จะได้เป็นศิลปิน แต่วันนี้สิ่งเดียวที่เรามั่นใจ คือมั่นใจว่ามันไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปแล้ว ขอบคุณเพลงที่เนรมิตความสุขให้ชีวิตเรา งานนี้ทำเอาคนบันเทิงและเหล่าแฟนคลับต่างเข้าไปคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม เรียกว่าเป็นบ้านหรูหลังงามจากน้ำพักน้ำแรงของสาวสวยเสียงดี ทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ